พี่พี่อยู่กลางไหม
เอาไปนะทุกคน
ให้
เริ่มที่พี่โต้งแล้วกันครับพี่โต้งวันนี้สักทีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซองแดงแต่งผีวันแต่งแล้ววันนี้
ครับ
เป็นไงบ้างพี่โต้งกับ
ตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะโปรเจกต์นี้เริ่มมาจากการเห็นหมูบิวกิ้นพีพีครับแล้วก็เขาก็ เปิดทุกช่องให้ผม เต็มที่มากครับวันนี้ก็ได้ฉายแล้วก็ตื่นเต้นมากเลย
เฮ้ยเซล
เมื่อกี้พี่โต้งพูดบนเวทีว่าตอนที่ทำ production น่ะเห็นแล้วอยากให้ฉายเร็วๆเลยทำไมมันมีความรู้สึก
ใช่ครับ
moment นี้ฮะ
เพราะเหมือนแบบทุกคนมันแบบ ใส่เต็มสุดๆนะฮะแล้วมันรู้สึก
อ่าฮะ
หนังมันเหมือน จะระเบิดอะทะลักอะ <laughs> อยากให้มันฉายเร็วๆจริงๆเพราะมันผมรู้สึกมันสนุกมาก
อ่าฮะ อันไหนที่ทำให้พี่หมูมั่นใจว่าหนังเรื่องนี้มันสนุกมากที่พี่โต้งมั่นใจว่าหนังเรื่องนี้มันสนุกมาก
มันเหมือนทุกคนมันได้เปิด ช่องใหม่ๆทดลองอะไรทำอะไรเยอะมากแล้วก็เหมือนเป็นหนังมันมีลูกบ้าเยอะดีครับเราอยากอวดเร็วๆฮะเป็นเหมือนอยากอวดของอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อ่ะพี่หมูยังไงอ่ะพี่หมู
เป็นฟีลนั้น
ครับ
อย่างนั้นไหมฮะ
เป็นคนขี้อวดนะครับพี่
เอาอวดของ
ขี้อวด
อ๋อ
พี่โต้งบอกว่าเป็นคนอยากอวดของเยอะ
ครับโอ้ จัดเต็มครับเหมือนกับต้นฉบับเขาก็มีมุกมีอะไรต่างๆเราก็ประเคนมุกผสมประสานรวมเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เลยได้เห็นทั้งสองคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะฮะที่
อ่าฮะ อ่าฮะ
รู้สึกว่า dynamic ครับหมายถึงว่ามีทั้งความ
อืม
comedy มีทั้งความซับซึ่งมีหลายเฉดมากๆเลยครับ
อืมอืม อ่าฮะ เคมีทั้งนักแสดงทุกคนรับส่งกันดีไหมฮะพี่หมูในฐานะผู้กำกับ
ครับก็โชคดีว่าทุกท่านแบบมือโปรมากๆกันมาอยู่แล้วด้วยฮะพอมารวมกันก็ดีใจมากๆเลยครับที่เป็นเซตนี้ครับทุกท่าน
อ่าฮะ อ่ะจิ้นกับพีฮะ
ครับ
เราปล่อยของมาเยอะเหมือนกันใช่ไหมในเรื่องนี้
ก็ปล่อยของเยอะ
อ่าฮะ
สลิงในคอนเสิร์ตกับสลิงนี่คล้ายๆกันเลย
อ๋อเหรอ เยอะเยอะพอกันเลยเหรอ
โหนว่าแบบโหนพอกันแต่แค่ไม่มีตีลังกา
อ่า อ่า
ก็แบบมีเอฟเฟกต์เยอะมากครับ แล้วก็มุกต่างๆเนี่ยคือว่าน่าจะชอบกันเพราะว่ามันมีความแบบปรับจากเวอร์ชันต้นฉบับมาเป็นแบบมุกสไตล์ไทย
อืม
แล้วก็อย่างเนี่ยได้เห็นแม่อย่างนี้
อืม
แม่ก็แบบว่าที่สุด
อ๋อขอบคุณค่ะคุณลูก น่ารักมาก ลูกลูกสองคนน่ารักมาก
แล้วกับกิ้นเราเป็นไงบ้างฮะเคมีกับกิ้นเรื่องนี้เป็นไงบ้างพี่
เคมีใช่ไหมครับเคมีเป็นไงคะ
ก็
อะไรมาดู
smooth ดีครับ
ไม่เข้าใจอ่ะ
อะไรนะฮะ
ไม่เข้าใจ smooth ยังไงเลย
เดี๋ยว ต้องไปดูในโรงไงครับถ้าอยากรู้ว่า smooth ยังไง
อ๋อเออเออเออใช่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 
อ่ะแม่นเป็นยังไงกิ้นสำหรับตัวละครนี้
ผมสนุกมากเลยนะกับหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ น่าจะเป็นงานที่แบบมิติในการทำงานแบบมากที่สุดงานหนึ่งเลยครับหมายถึงว่าทั้ง
หลากหลายมาก
ใช่ครับทั้งการทำการบ้านหรือว่าการสร้างตัวละครหรือการเตรียมตัวในการไปออกกองแต่ละคิวอะไรเงี้ยผมว่ามันโอ้โห ตอนที่มานั่ง list กันเนาะว่าหมายถึงว่ามันมีอะไรบ้างที่ผมและทุกๆคนต้องต่างเตรียมตัวกันมาอะไรเงี้ยผมว่ามันแบบ มันดูงงมากที่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในนี้มันมารวมอยู่ในหนังเรื่องเดียวอะไรเงี้ยผมว่ามันแล้วมันบูแล้วมันแบบ มิติมันหลากหลายเข้าไปถึงผมว่ามันน่าจะได้หลายอารมณ์แล้วก็ได้หลายๆความรู้สึกที่มันสุดทางโน้นสุดทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังอะไรเงี้ยครับ อะไรนะฮะ
มีม
มี
กี่มีมเหรอ สัก 2,000ผมก็โอเคแล้ว
อ๋อ
2,000ผมโอเค ไม่มักน้อยมักน้อยฮะ
อ่ะมาเอาปูค่ะสารตั้งต้นอยากให้หลานได้แต่งงาน
ฮะ อ๋อที่จริงก็อยากให้แต่งนะ
อืม
เออ ค่ะ
<laughs>
ไม่ค่ะคือในเรื่องเนี้ย มันเป็นความใกล้ชิดระหว่าง พีพีอะนะคะอาติตีเนี่ยกับอาม่าซึ่งมันเป็นทุกอย่างเป็นเพื่อนกันด้วยเป็นอะไรด้วยพูดกันได้ทุกเรื่อง แล้วทีนี้มันเกิดที่เขาตายไปก่อนเนี่ยซึ่งเขาความหวังเขาคืออยากจะแต่งงานมากมันสนุกตรงที่ว่าเราไปทำให้มันเกิดเรื่องว่ายังไงเขาตายไปแล้วเขาก็ยังต้องแต่งงานไงใช่ไหมคะเพราะนั่นก็เป็นหน้าที่เราที่จะต้องหาเจ้าบ่าวที่เจ้าบ่าวคนนี้มันก็ ไม่ค่อยอำนวยความสะดวก
ไม่อำนวยความสะดวกใช่ไหมฮะ
มันก็เป็นเรื่องราวน่ารักอารมณ์เชิญค่ะ
<laughs>
จ้ะก็ประมาณนี้ค่ะมันก็เลยเกิดความหลากหลายมากเลย
อ่า
มันเราว่ามันเป็นหนังที่น่ารักนะคะแล้วดูแล้วสนุกด้วยดูแล้วมันมีความประทับใจด้วยอันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะเรื่องจริงนะคะอายุเยอะแล้วไม่โกหก
อ่า
นะคะก็เดี๋ยวไปดูเอากันแล้วกันมันพูดไปเดี๋ยวมันไม่สนุกไง
อ
อ่า
มันสนุกจริง
ืม
แต่เบื้องหลังการทำงานสนุกใช่ไหมแม่
ๆสนุกมากเลยนั่งสับประงกก็มีเพราะตี 3ก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเราที่ได้ร่วมงานกับคนรุ่นใหม่ไงแล้วโดยเฉพาะซุปเปอร์สตาร์อย่างสองคนนี้
<laughs>
พี่รัศมีแข
โอ้ไม่ใช่
อ่า
นี่ต้องฝั่งนี้
ด้วยพี่รัศมีแขไม่เก่ามันนี่เก่าแล้วนี่ล่ะ
นี่รุ่นเก่าแล้ว
นี่ปูแยกออกไปเนี่ยคนไหนพีพีคนไหนพี่แขนเนี่ยสวยเหมือนกันเลย
ใช่ไหม
แยกไม่ออกก็แค่พีพีเกาะช้างค่ะ
เสียดายไม่ได้เจอน้องก้อยอะเนาะไม่ได้เจอกันเนาะ
ใช่ไม่ค่อยได้เจอ
อ่ะก้อยค่ะก้อยค่ะนายตำรวจหญิงค่ะ
อ่า
บทดาวที่บอกเป็นหลายตัวเลย
ห นูว่ามันเป็นเรื่องที่มีเซอร์ไพรส์เยอะเอาจริงๆอย่างคนไม่ได้มาพี่ลุงลงคือก็ว่าเป็นกองที่อารมณ์เยอะแต่หลักๆคืออารมณ์ดีคือทุกวันที่ไปถ่ายก็ว่ามันมีความสนุกแล้วก็ความสุขที่ไปถ่ายลุงลงพี่เอสแล้วจริงๆมีตัวละครลับที่อยู่ในเรื่องที่อยากให้ทุกคนได้ดู
เออ อืม เออใช่ใช่
ก็เชื่อว่าทุกคนจะเซอร์ไพรส์แล้วก็ครบรส
ใช่
ก็คือพี่หมูแต่งหญิง
<laughs> ไม่ได้เยอะ
เป็น ไปได้เป็นไปได้
อย่าเลย อ๋อ
แต่คุณพี่หมูแต่งหญิงไหมไม่รู้แต่คุณแต่งเยอะมากเรื่องนี้แต่งเยอะแต่งเยอะอะไรคือถ้าเขาเรียกว่าอะไรปลอมตัวเปลี่ยน
แต่งไปแล้ว อ่า
character เนี่ยก็จะได้เห็น
แต่คนก็ไปกับเขาด้วยนี่
ก็เปลี่ยนไปด้วยกัน
กัน
เน้นเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนโลค่ะ
สงสารเสื้อผ้า
อาแขกอ่ะมาโยนไปฝั่งนู้นแล้วแขกอ่ะ
อ่ะ
ก็อย่างภาพยนตร์เรื่องนี้จริงเรารีเมคอะเนาะอย่างที่ทราบกัน อันนี้ก็ดูหลายรอบแล้วเหมือนกัน original แต่แค่ teaser เองเซอร์ไพรส์แขเหมือนกัน ว่าทำด้วยโอ้โหทีมงานเอามาทำเป็นแบบว่า คือ เราพอเราดูเวอร์ชัน PP Billkin แล้ว เรานึกถึงเวอร์ชันนั้นไม่ได้เลย เป็นเวอร์ชันที่แบบของ PP Billkin จริงๆ แล้วส่วนตัวแขเองก็พี่หมูให้มาเล่นบูนะคะ เรื่องนี้ก็งงเหมือนกันตั้งแต่ที่เราเนี่ยอ่อนแอตัวเล็ก
เออไหนมา
แล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรง แล้วกลับมาให้เราเล่นบูซึ่งมันขัดกับตัวแขมากอะไรอย่างเงี้ยื
อุ้ย อ ม
แต่เรื่องนี้พี่แขเป็นนางเอกนี่
ฮะ
อ่า
เราอะนางเอก
นี่ใครเป็นใครแยกไม่ออกเลยจริงๆนะเนี่ย
แยกไม่ออกแล้วบางพีพีพีกับ
สวยมาทั้งคู่เลย
เกาะตะรุเตาค่ะพีพีค่ะที่ไปเกาะช้างนะ
เปลี่ยนชื่อเลย อ่ะสุดท้ายแล้วพี่โต้งฝากแล้วกันครับสำหรับจะได้ดูกันแล้ว20
ครับ
นี้
ครับ ก็เป็นงานที่ โหทุกคนเต็มที่จริงๆเลย พูดแล้วซ้ำๆ <laughs> ก็คือสนุกมากครับก็อยากหวังว่าทุกคนจะ enjoy และมีความสุขกันมีเป็นหนังที่ หลายรสชาติมากๆ ก็หลายคนอาจจะมองว่าเป็นหนังแบบจิ้นหรือเปล่า แต่จริงๆมันหลายรสชาติมากแล้วก็เหมาะกับทุกคนเลยครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆครับอยากให้ไปมีความสุขกันในโรงภาพยนตร์ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สับคู่แล้ว
เนี่ยคู่
นะ
พี่แขกบิวกิ้น
อุ้ยตายแล้ว
ครับ
ทุกคนค่ะทุกคนช่วยทำตามน้องใหม่เลยค่ะ
เราจะไป feel อะไรวะ ครั้งแรกที่สัมภาษณ์กับเรา